ผมจะมาเล่นเกมหน้ายิ้มที่สุดแสนจะตลก หรือเปล่า ไม่รู้ ไปดูกัน ปุ๊บ ตาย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 อืม ชวบ มีใครไหมไม่มี ไปเลยครับจังหวะนี้ อืมโอ้ โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยแม่เจ้าแอะ เฮ้ยเฮ้ยชุบโอ้ตายเดียววะ ตามมาไม่ได้หรอกเว้ยอ่อนเลยอ่อนอ่อน ไปแล้ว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 โอ้โหว้าว อ่อนว่ะอ่อนว่ะ <laughs> ไปก่อนแล้วครับ อืม อืมรีบไปรีบไป โอ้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 เกมกระตุก แล้วครับจังหวะนี้ชุบใช้เพื่อไปเหยื่อล่อ เอาโหเพื่อนไม่ตายด้วย รีบไปรีบวิ่งรีบวิ่ง เฮ้ย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่อยากมองเลย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ฮะอ๋อทางนี้ทางนี้ เฮ้ย ปับ ปับโอเคโอ้โหมันจะ save โอ้โห ตายต่อหน้าเลย เฮ้ยเว้ยเกมกระตุกวันนี้ เฮ้ยโอ้โหกระตุกเกินเฮ้ย เฮ้ยเออมันพุ่งมัน teleport มามาดิ เออมันโอ้ยเออ มันโอ้ย เนี่ย หรือว่าเฮ้ยลองกระโดดข้ามหัวมันสิฟุบเฮ้ยได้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  ถ้ามันตายก่อน ฮึบแต่ โอ้ย โอเคเราผ่านได้ยุ ไม่เล่นแม่งแล้วไปแล้ว มันก็ขอโทษทีนะครับพอดีไม่ได้ลงคลิปมานานเลยแต่ก็อืมก็นั่นแหละก็เปิดเทอมแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวจะ อยากให้เล่น Roblox map อะไรก็บอกด้วยนะครับ ถ้าไม่บอกก็จะเอิม หาใหม่เล่นอะไรบาย